อันนี้คืออะไรครับ
เครื่องการควบคุมการเลี้ยงปลากัดอัตโนมัติครับผม
เครื่องควบคุมการเลี้ยงปลากัดอัตโนมัติ
ใช่ครับผม
เป็นยังไงครับ
ก็ตัวเครื่องนะครับผมจะมีด้วยกัน อยู่2โหมดนะครับมี manual และ
อือฮึ
auto ครับ
อือฮึ
แล้วก็หน้าเครื่องจะมีสวิตช์อยู่4ปุ่ม
ครับ
สวิตช์ที่1จะเป็นการให้อาหารครับผม
อ่า
สวิตช์ที่2ให้น้ำ
อ่าฮะ
สวิตช์ที่3เป็นการให้ยาครับ
อือฮึ
ส่วนปุ่มที่4นั้นจะเป็นการปรับเปลี่ยนระหว่าง manual แล้วก็ auto ครับ
อือฮึ
พอเรากด auto ปุ๊บการทำงานของ3ปุ่มนี้จะเปลี่ยนไปนะครับผม
อือฮึ
ก็คือจะเป็นการปรับเวลาแทน
อืม
ระหว่างอาหารเนี่ยก็จะมี12ชั่วโมงให้1ครั้งหรือ24ชั่วโมงให้1ครั้ง
ครับ
น้ำก็เหมือนกันนะผมจะมี7วัน14วัน ยาก็จะมี8กับ15วันนะผมก็คือให้ที่หลังให้น้ำครับผม
ครับ
โอ้แล้วก็จะมีระบบ IoT ด้วยครับก็คือควบคุมสั่งการทางมือถือครับ
ใช้โทรศัพท์มือถือร่วมด้วยได้
ใช่ครับผมสมมุติเราไปไหนไม่อยู่บ้านเงี้ยเปิดให้เชื่อม Wi-Fi ไว้เราก็ไปทำธุระข้างนอก
อือฮึ
เราก็สามารถควบคุมผ่านมือถือได้ครับผม เนี่ย
อ่า ลอง สาธิตให้ดูได้ด้วยเปิดได้ยัง
อันนี้ ยังไม่ได้เอาพวกอะแดปเตอร์มอเตอร์
อะแด ปเตอร์ยังไม่มา
เอาเลยรออยู่
ใช่ครับรออะแดปเตอร์อยู่ครับ
เอา
อันนี้คร่าวๆคือมีชิ้นส่วนอะไรบ้างเนี่ยตรงนี้
เอ่อ
ที่ต้องรู้อันนี้เป็นตู้ control
ใช่ครับผม
แล้วอันนี้พวกนี้เป็นอะไรมั้ง
ส่วนตรงนี้จะเป็นกล่องใส่น้ำครับผม
กล่องใส่น้ำ
ใช่ครับก็คือเราสามารถเอาเราไม่จำเป็นต้องใช้กล่องแบบนี้ก็ได้ครับเราเชื่อมกับแทงน้ำก็ได้ครับผม
ครับ อืม
ตรงนี้ก็เป็นยาเหมือนกันครับยาอันนี้จะเป็นยาครับผม
ยา
ใช่ครับ
อ๋อเอาประกันนี่ต้องใช้ยาด้วย
ไปประกาศใช้ครับผมปรับสภาพน้ำอะไรพวกเนี้ยปรับให้น้ำมันใสเงี้ย
อ๋อ ครับ
ครับ
อันนี้คือ
ตัวนี้ก็เป็นจอแสดงผล
ระบบการให้น้ำนะครับผมก็จะเป็นการน้ำระบบน้ำล้นครับก็คือเติมน้ำเข้าไป
ระบบน้ำล้น
เติมน้ำเข้าไปพอถึงจุดที่เรากำหนดเนี่ยครับ
อือฮึ
น้ำก็จะออกส่งออกครับน้ำเสียก็จะส่งออก
อือฮึ ก็อันนี้ยังมองไม่เห็นภาพเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่เดี๋ยวมาเติม
ใช่ครับ
ครับผม
ให้เต็มระบบอีกที
พวกนี้จะเห็นภาพชัดกว่านี้ครับ
ครับ
พรุ่งนี้นะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาอีกรอบ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเพิ่มเดี๋ยวอยู่วิไลอะไร
อะไร
วิทยาลัยการอาชีพกาญจนบุรีครับผม
กาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีแผนก
ใช่ครับ อิเล็กทรอนิกส์
อิเล็กทรอนิกส์นะเดี๋ยวถ้าไงพรุ่งนี้มาต่อ